สวัสดี หลังวันลอยกระทงหนึ่งวัน จะพูดให้ยากทำไมวะเนี่ย <laughs> สำหรับวันนี้ได้สร้างสรรค์ผลงานขึ้นมาอีกหนึ่งชิ้น แต่ก็ไม่เคยได้พูดถึงเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นศิลปะ อะไรก็ตามนะครับ ที่ถูกสร้างขึ้นมา แล้วกลายเป็นงานศิลปะ นะครับ มีคุณค่าเท่ากัน ผู้ที่ สร้างสรรค์ผลงานศิลปะนั้นขึ้นมา บางครั้งเขาอาจอยากจะนำเสนอนะครับ หรือ ทำงานศิลปะเพื่อที่จะ อธิบายบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะพูดออกมาเป็นคำพูดได้ อย่างนั้น นะครับ ส่วนต้นกล้าก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ คือนั่นก็ เป็นจุดที่สามารถพูดได้เลยว่า ผลงานทุกชิ้นไม่สามารถปั้นให้เหมือนครั้งที่หนึ่งได้นะครับ ด้วยเหตุผลข้อนี้ข้อเดียว เพราะฉะนั้นงานเลยมีชิ้นเดียวหนึ่งเดียวเท่านั้น ไม่ใช่ในโลกนะครับ ในจักรวาล งานชิ้นนี้นะครับ ผมได้รับแรงบันดาลใจมาจาก เปล นะครับ เปลนอนของเด็กๆ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบผลงานนะครับ